สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมาแต่งหน้าแบบคิระคิระเมคอัพแบบสาวขี้เล่นนะคะ แบบแก้มวุ้งวิงวุ้งวิงอะไรประมาณนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็เล็กน้อยเท่านั้น เริ่มด้วย Fit Me Maybelline นะคะ เบอร์ 128 ทั่วใบหน้าเลยนะ แล้วก็ย้ำๆบริเวณที่เป็นสิวค่ะ ต่อด้วย ODBO Highlight and Contour อันนี้ไฮไลท์นะคะ ก็จัดไป ต่อด้วย Contour นะคะ ทำให้หน้าเราดูแบบว่าเรียวเนาะ ก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ อ่อนสุดใน palette นี้ แล้วก็เพิ่มให้จมูกดูพุ่งขึ้นนะคะ ด้วยสีน้ำตาลอ่อนทาข้างจมูก อย่างที่เห็นเลย ทาคิ้วกันด้วย Novo นะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มใน palette นี้เลยนะคะ ตามรูปคิ้วเลย จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาชิดขอบตานะคะ ขอบตาบนเนาะ แล้วก็เน้นหางตาของขอบตาล่างนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้ม ต่อไปนะคะใช้สีเลือดหมูนะคะ ทาตั้งแต่กึ่งกลางตาจนถึงหางตาเลยนะ ตรงเปลือกตาบนนะคะ ให้ดูแบบว่าแหลมๆเฉียวๆออกไปนะคะ แล้วก็ใช้สีเลือดหมูเข้มนี่แหละ ทาตรงขอบตาล่างด้วยเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ เพิ่มมิตินะคะ บนเปลือกตาบน แล้วก็ใช้สีไฮไลท์นะคะ ย้ำบริเวณหัวตาของขอบตาบน แล้วก็ขอบตาล่างเลยค่ะ ปัดมาสคาร่ากันด้วย U-Star Signature Selfie ค่ะ ปัดแก้มกันด้วยสีโอรสของซิวนาค่ะ แล้วเราก็เติมความระยิบระยับให้กับโหนกแก้มนะคะ ด้วย glitter สีเงินแล้วก็สีทองของซิวนา Moon Star Mini Palette ค่ะ เติมสีสันให้กับริมฝีปากด้วย Nami Makeup Pro So Chic นะคะ ริมฝีปากด้านในด้วยเบอร์ 03 นะ แล้วก็ด้านนอกก็เบอร์ 02 จ้า ลุคก็ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ดูแล้วคิระคิระดูแบบสาวขี้เล่นบ้างไหมคะ?